Good morning ครับเพื่อนๆ เช้าวันพุธที่ 3 กรกฎาคม 2567 นะครับ ยามเช้าบริเวณสะพานพระนั่งเกล้านนทบุรีนะครับ ขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ผองเพื่อนผ่านทางคลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมีความสุข สุขภาพแข็งแรงแรงเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ ก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญและก็รับพรพระกันนะครับ มาร่วมตั้งจิตอนุโมทนาบุญและรับพรพระกันนะครับ เชิญครับ
ทีฆายุโกภวะภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
พี่ใส่ก่อนพี่
ครับพี่ใส่ก่อนเลยครับ
ของพี่ค่ะ ใส่นี่กันโอ้
สวัสดีครับ
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
อภิวาทนาเสเลสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สุขีทีฆายุโกภวะภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
อภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
สาธุสาธุ สาธุ รับพรเนาะ ภาวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง
มาแล้ว ไม่วันนี้ พอดีกับข้าว ข้าวด้วยค่ะ
อภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุสาธุสาธุ
สัพพิติโย วิวาชันตุสัพพะโลโควินัส สะตุมาเตภวัตวันตารายโย สุขีเทคายุโก ภวะอภิวาทนาเสเลสาเนจังวุธาปัจจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุสาธุสาธุ
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง เจริญพรสุขภาพ
눈 뜨면
อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย ขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแต่เจ้ากรรมนายเวร บิดามารดาญาติสนิทมิตรสหาย สัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขทุกกาลนานเทอญ สาธุ สาธุ ตัวไปทำงานครับ <laughs> ครับ เสร็จสิ้นทุกกระบวนการนะครับ ผมก็ขอตัวปั่นไปทำงานก่อนนะครับ แล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ